มาชมวิวยามค่ำคืนที่เมืองอันตาลียาประเทศตุรกีค่ะ คุณเขาโดดร่มลอยลงเลงลงเลงมากค่ะ ลงลงลง ตรงนั้นมันจะเป็นชายทะเลนะคะนักท่องเที่ยวก็ โดดร่ม มาได้ลอยนะคะก็ โดดร่มลอยมาแล้วพี่น้อง ค่ะ ลมลมก็แรงดีนะคะ อยู่บรรยากาศยามค่ำคืนที่ตุรกีเนาะ ค่ะถึงแม้จะพาเพื่อนๆมาชมพระอาทิตย์ ตอนกำลังจะลับขอบ ภูเขาเนาะส่องแสง พระอาทิตย์ยามอัสดงไม่ทันนะแต่ก็ได้รับชม วิวยามค่ำคืนในตอนนี้เนาะก็สวยอีกแบบนะคะถึงแม้แสงมันจะไม่เป็นสีส้ม แดงมากนะคะเพราะว่าพระอาทิตย์มันคล้อยลับ ขอบภูเขาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ก็จะได้วิวบรรยากาศยามค่ำคืนท้องฟ้าสีครามน้ำเงินฟ้าดำ อ่าอะไรบ้างเนี่ย <laughs> หลายสีจังเลยนั่นแหละค่ะเพื่อนๆก็จะได้รับชม วิวยามค่ำคืนนะคะจะมี หลาย หลายมุมมองวิวยามค่ำคืนนะคะมันจะ ค่ำไปเรื่อยแล้วสีของท้องฟ้าขอบฟ้าก็มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยนะคะยามค่ำคืนก็จะเป็นวิวของธรรมชาติรังสรรค์นะคะ อ่ามองออกไปอันไกลโพ้นนั่นแหละค่ะวิวทางโน้นค่ะสวยๆนะคะพี่น้องเนาะขอบภูเขานั่นแหละลมเพลมพัด อ่าชิลๆนะคะ enjoy นะ อ่า ขอบคุณเพื่อนๆที่จะแวะเข้ามาเติมกำลังใจให้นะคะ Chanisara channel ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนค่ะ Welcome Live Room Chanisara channel ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเหมือนเช่นเคยค่ะมาเปิดบ้านเก็บกำลังใจเก็บชั่วโมงค่ะยัง ไม่ได้ประสบความสำเร็จนะคะกำลังขยันพยายามค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจจากเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆที่มีน้ำใจมาแบ่งปันให้แวะเข้ามาเติมกำลังใจให้กับชนิสราอยู่ตลอดค่ะเข้ามา subscribe กดไลค์กดใจเข้ามา จอดทักทายพูดคุยเข้ามาจอดเติมกำลังใจให้ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกสติกเกอร์ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณที่รีวิวให้คะแนนประสบการณ์การรับชมค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อซาบซึ้งน้ำใจจากเพื่อนๆชาวยูทูบเบอร์ทุกคนเนาะค่ะ สาวอุดรคนนี้เนาะค่ะภูมิใจหลายหลายที่ได้รู้จักเพื่อนๆทุกคนเนาะค่ะมีน้ำใจกันทุกคนก็มาเติมกำลังใจให้กับชนิสราเนาะ วิวยามค่ำคืนของคืนนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ มองไป เก็บตะวันที่เคยส่องฟ้า เก็บเอามาเก็บไว้ในใจ เก็บกำลังใจเอาไว้เติมแรงฝันแรงใจ ให้ มีแรงผลักดัน ก้าวข้าม ไปแต่ละวันค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจจากเพื่อนๆนะคะ ขณะนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที ค่ำคืนนี้อีกยาวไกลนะคะ หลับฝันดีกันทุกคนนะคะ เดินทางราบรื่นนะคะ ในการเดินทางไปป้ายหน้าหรือว่าจะไปจอดพักผ่อนรีแลกซ์ค่ะ ก็ นอนหลับก็หลับฝันดีกันทุกท่านค่ะ นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนเงินล้านเด้อค่ะพี่น้อง Chanisara ก็ thank you so much ล่วงหน้านะคะสำหรับเพื่อนๆที่แวะเข้ามา subscribe กดไลค์กดใจ เข้ามาเป็นกำลังใจกับเจ้าของบ้าน เอ็นดู Chanisara เอ็นดูซาร่าผู้หญิง ตัวเล็กคนนี้บ้านหลังน้อยๆหลังนี้ ขอบคุณหลายๆเนาะขอบคุณหลายๆเด้อ thank you so much หลายๆเนาะค่ะพี่น้อง จะให้เพื่อนๆรับชมวิว ธรรมชาติยามค่ำคืน ไทม์ไลน์ที่ตุรกีเนาะสองทุ่ม ใกล้จะครึ่งนะคะ